คุณผู้ชมคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันมีโรคร้ายต่างๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งในจำนวนนั้นมีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ที่มีความรุนแรงจนสามารถฆ่าชีวิตของพวกเรา หรือทำให้เราพิการทุพพลภาพได้ แต่ด้วยวิทยาการทางการแพทย์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งทำให้เราได้มีอาวุธที่จะคอยต่อกรกับโรคร้ายทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย และทุกวันนี้อาวุธชนิดนี้ยังสามารถลดการป่วยการตายได้จำนวนมาก จากโรคต่างๆหลายโรคด้วยกัน อาวุธชั้นยอดที่ว่านั้นเราเรียกมันว่าวัคซีนนั่นเองค่ะ
วัคซีนนี้เป็นชีวภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ ซึ่งมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญเนี่ยทำมาจาก ส่วนประกอบของแบคทีเรียหรือว่าไวรัสนะครับ เพราะฉะนั้น วัคซีนสามารถที่จะกระตุ้น ภูมิคุ้มกันในมนุษย์เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ วัคซีนเนี่ยได้มาจากกระบวนการในการวิจัยพัฒนาทางการแพทย์นะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่การวิจัยพัฒนาในระดับห้องปฏิบัติการ เมื่อสำเร็จเนี่ยก็จะนำมาทดสอบในสัตว์ แล้วก็ทดสอบในคนตามลำดับนะครับ
สำหรับในประเทศไทยนั้นเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในการใช้วัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย โดยสามารถกวาดล้างโรคไข้ทรพิษให้หมดไปจากประเทศได้สำเร็จตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504 และอีกครั้งในการกวาดล้างโรคโปลิโอให้หมดไปจากประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ซึ่งนอกจากวัคซีนทั้งสองชนิดนี้ในประเทศไทยของเราก็ยังมีการใช้วัคซีนกับโรคอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเราได้มีการใช้วัคซีนมานานแล้วนะครับ เกือบ 200 ปีแล้ว โดยครั้งแรกเนี่ยเราได้มีการใช้วัคซีนในสมัยรัชกาลที่ 3 เพื่อที่จะควบคุมป้องกันการระบาดของโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษในตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการเพิ่มชนิดของวัคซีนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 30 ปีหลังเนี่ยนะฮะ ทั่วโลกนะครับไม่เฉพาะในประเทศไทย จนตอนนี้เป็นที่ยอมรับเลยนะครับว่าวัคซีนเนี่ยเป็นเครื่องมือทางสาธารณสุขนะครับที่มีความสำคัญนะครับ มีความคุ้มทุนแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงในการใช้ในการควบคุมป้องกันโรค
ในอนาคตอันใกล้นี้เชื่อว่าวัคซีนจะกลายเป็นเครื่องมือในการป้องกันและควบคุมโรคสำคัญอื่นๆได้อีกมาก ทั้งโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ และโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค เช่นโรคมะเร็งชนิดต่างๆ และในส่วนของประเทศไทยนั้น ทุกฝ่ายได้เห็นพ้องต้องกันค่ะว่า มีศักยภาพและโอกาสเพียงพอที่จะผลิตวัคซีนจำนวนมากได้ ถ้าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างจริงจัง ซึ่งหากทำสำเร็จได้นั้นก็จะนำมาสู่ความมั่นคงทางสุขภาพของชาวไทยอันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี